อ่ะน้องวีญ่าคนละถุงกับแม่เลย
โอเคพ่อด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำบุญกันใช่ไหมคะ ทำบุญให้อาหารปลากันใช่ไหมคะ ที่วัดไหนคะ
ที่วันนี้ค่ะ
ที่วัดศาลาแดงใช่ไหมคะ
วัดศาลาแดง
วัดศาลาแดงใช่ไหมคะ โอเค เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะแวะซื้ออาหารปลากันใช่ไหมคะ เอาเยอะๆเลยใช่ไหมคะ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลย เนี่ยถามสิคะ
อะไรเด็กคะ
ถุงเท่าไหร่ครับ อาหารเม็ด สีสีอ่ะ
สิบห้าสิบร้อยหนึ่งจ้ะถ้ายี่สิบสามถุงห้าสิบจ้ะ
อ๋อถ้าร้อยหนึ่งอ่ะ ร้อยหนึ่งห้าถุงเท่าไหร่ห้าถุงสี่ร้อย
แม่ถุงละร้อยเอาห้าถุงสี่ร้อยได้ไหม
มันเหลือสี่เอาเอาถุงห้าสิบแทนได้ไหมค่ะ
น้องย่าเอาสีอะไรคะ น้องย่าเอาสีอะไร
ชมพูเข้ม
สีชมพูเข้ม เอ๊ถึงแล้ววัดศาลาแดง
เวียว่า
ถึงวัดแล้วใช่ไหมคะ ไปเดี๋ยวเราไปให้กันน้องย่าถืออันไหน
อันใหญ่
ถืออันใหญ่เลยเหรอ โอ้โห
เจ๋ย
โอ้เยอะมาก เอาย่าให้ให้ออเดิร์ฟให้ออเดิร์ฟ โอ้โหโอ้โห สุดยอดเลย เดี๋ยวเราจะเปิดพร้อมกันหมดทุกถุงเลยใช่ไหมคะน้องย่า แล้วจะเททีเดียวเลยนะคะ เอาลองลองให้ดูลองให้ดูก่อน นิดนึง เอ้ยไม่เห็นเลยให้กำหนึ่งดิกำหนึ่งกำหนึ่ง
ย่าเดี๋ยวตกน้ำ
กำหนึ่งกำหนึ่งเอาโยนให้เลย โอ้ดูตรงนู้นเนี่ย
อ่ะน้องย่าคนละถุงกับแม่เลย
โอเคพ่อด้วย โอ้ เทแล้ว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  เดี๋ยวไม่ยืนดูตรงนี้ใกล้ๆกับพ่อ โอ้ย แม่เทเลยแม่เทเร็ว เร็วเทเลย โอ้ อีกถุงนึงถุงนึง ถุงนึงถุงนึง
พ่อถุงปูพ่อหยิบถุงมาด้วย พ่อถุงอยู่นู่น
เมื่อกี้มันกระเด็นใส่ย่าฮะ
ไม่กระเด็น
ไม่กระเด็นเลยเหรอนี่ไงนี่ไงเปียกเลยนี่เป็นจุดๆโดนนิดนึงใช่ไหมโอ้ยนี่ไง ไม่ใช่ไหม ไม่ต้องจับไม่ต้องจับ โอ้ย มันยังมาอีกเหรอ มันไปแล้วดูให้ดูใกล้ เยอะไหมคะ กี่ตัวน้องย่านับได้กี่ตัว
สิบ
ฮะ สิบเองเหรอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เพราะว่ามีเป็นเป็นหมื่นนะ เป็นหมื่นตัว เยอะมากอ่ะ เอามีกวาดเศษให้ด้วยนะครับ พัดลงด้วย
นี่นะคะเขาบอกว่าใช้สีผสมอาหารค่ะมีอย.ด้วยเห็นไหมปลอดภัยสำหรับปลา
เดี๋ยวแม่จะเทข้างบนนะเราจะดู จะดูข้างล่างครับว่า มันจะอลังการขนาดไหนนะครับผม โอ้โห อ้าวพร้อมแล้วพร้อมแล้วยัง เอาโยน โอ้เพียบเลย
โอ้เจ็บแป๊บเดียวแป๊บเดียวหมด อยากเอาอีกอยากเอาอีกไม่พออยากเอาอีก
อยากเอาอีก นี่มีร้านอาหารปลาของวัดด้วยใช่ไหมคะนี่เราซื้อเพิ่มใช่ไหมคะนี่เอาอะไร ขนมปังใช่ไหม อ้าวไปเลย ร้านอาหารปลาของวัดก็มีนะครับผม นี่เอาอะไรคะ เอานี้ใช่ไหม
เท่าไหร่คะ สิบบาท
สิบบาท อ้าวไปเลย
เออโอ้โหเขาเพื่อนไปถึงนู่นเลย
แม่เททีเดียวเลย
อ่ะโอเค
เททีเดียวหมดเลย
ของแม่เททีเดียวเลยนะ
ของแม่เททีเดียวหมดเลย
วีญ่าดูนะ
โอ้ โอ้ โอ้เพียบ เยอะให้ทีละนิดเหรอคะ
ค่ะ แต่แม่เทลงไป
ใช่ เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะหนูให้อ่ะ
ปลาเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
เยอะมากเลยค่ะ
โอ้ <laughs> คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะวันนี้ปลาเยอะมาก
โอ้โหดูดิดูดิมันขึ้นเลยอะ โอ้ โอเคคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ
ครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะ
<laughs>
อย่าลืมกดติดตามที่ช่องนาวียด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
เอาน้องย่าจะมาทำบุญระฆังด้วยใช่ไหมคะ หยอดเลยค่ะ ไม่หยอดต้องเขียนชื่อใช่ไหม เขียนชื่อเขียนเองเขียนชื่อเอง
วีย่าลูกเขียนชื่อวีย่าลูก
มันไม่สวย
ไม่เป็นไรไม่สวยไม่เป็นไร มันไม่ได้เรียบไงมันก็เลยไม่สวย
อ่า อ่าเก่ง
ไหนให้อ่านหน่อย ไหนดูดิเขียนได้เขียนถูกไหมเขียนถูกไหมถูกไหม
Weeya
วีโอย่าโอเค เขียนชื่อได้ด้วยเอาแขวนเลยค่ะ แขวนเลยค่ะ แขวนที่โซ่เลยค่ะ เสียบลงไปค่ะ นี่เอาเอาอ่าแหลมๆเสียบเข้าไป โอเค สาธุด้วย อ้าวมีไฟด้วย เมื่อกี้ไม่มีไฟ
นี่ของวีญ่า
อ่าดู ดูน้อง Weeya เขียนเดี๋ยวนะ อ่า อ่าดูน้อง Weeya เขียนถูกไหม วี
ย่า
เขียนด้วย